ดีวันอาทิตย์นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาอัปเดต ในส่วนของห้องที่ตัดใยไปห้องใหม่นะครับ วันนี้ก็น่าจะพอเล็มได้แล้วมั้งครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ห้านะครับ หลังจากตัดใยมานะครับ ก็วันนี้น่าจะเป็นเช้าแรกที่ได้เล็มแล้วนะครับ ก็ออกมาติดดอกก็น่าจะโอเคอยู่นะครับ ถ้าอีกสองสามวันข้างหน้า ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะครับ ตอนนี้จะยังไม่เห็นแล้วครับรานะครับ สามห้องที่ผ่านมาก็เก็บไปได้ สามถึงสี่ วัน ถึงจะเริ่มเห็นนะครับ ในส่วนของเชื้อราครับ ก็ติดมาน่าจะโอเคนะครับสำหรับวิธีนะครับ หรือว่าขั้นตอนผมก็ยังไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับ หลังจากมีเพื่อนๆแนะนำมาก็หลายอย่างอยู่นะครับ ทั้งวิธีการหมักกับกองนะครับ บางท่านก็บอกว่าล้างห้องให้ใช้น้ำยาเป็ดนะครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับคำแนะนำนะครับ เพื่อนๆก็เอาไปปฏิบัติได้นะครับ ครับวันนี้ก็น่าจะต้องเปิดอากาศเพิ่มนะครับ ในส่วนของด้านข้างนะครับ เพราะว่าเขาเริ่มจับเม็ดขึ้นมากแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็ยังครึ้มแต่เช้านะครับ บรรยากาศนะครับ วันนี้จะมีต้มน้ำด้วย ไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวก็จะรีบจุดไฟแล้วนะครับ ครับก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้นะครับ ครับ สวัสดีครับ